โอ้โหทุกคนนี่คือปั๊ม 5 แรงม้านะครับเป็นปั๊มไฟบ้านนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ปั๊มตัวนี้นะในไร่ในสวนกันแต่ต้องแลกมาด้วยการจ่ายค่าไฟที่แพงมากนะครับวันละ100 บาทเดือนหนึ่งประมาณ 3,000 ปีหนึ่ง 40,000 กว่าบาทเนี่ยต้องจ่ายให้กับปั๊มไฟบ้านแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับในวันนี้นะครับพี่หมีจะมาสอนวิธีการคำนวณว่าถ้าวันนี้เราใช้ปั๊ม 5 แรงม้าเราต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่สอนแบบละเอียดเลยนะครับพร้อมทั้งแนะนำวิธีการประหยัดไฟโดยการนำเอาอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับผมสำหรับปั๊มรุ่นใหญ่นะ HD Inverter นะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยประหยัดเงินไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่ใช้ปั๊มเก่าตัวนี้ได้เลยนะครับเพียงแต่นำเอาอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์มาใช้นะครับก็จะทำให้นะครับจากเดิมที่ต้องจ่ายค่าไฟเดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาทปีหนึ่ง 40,000 กว่าบาทใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยแล้วเราไปดูรีวิวการท้ายคลิปเห็นไหมครับโอ้โหพี่น้องเกษตรกรติดตั้งอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำแล้วใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วน้ำแรงมากและที่สำคัญนะครับค่าไฟไม่ต้องจ่ายครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการคำนวณค่าไฟกันนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องที่ว่าโอ้โหต้องจ่ายค่าไฟแพงๆแล้วไม่อยากเปลี่ยนปั๊มใหม่อยากจะใช้อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับใช้งานคู่กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็เดี๋ยวพี่หมีจะขึ้นนะครับตัวอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำให้ดูนะครับว่ามีแพ็กเกจราคาอะไรบ้างนะครับสำหรับนะครับพี่น้องเกษตรกรที่มีปั๊มน้ำนะครับขนาด 1 แรงม้า 2 แรงม้า 3 แรงม้านะครับแบบ 220 โวลต์หรือว่า single phase นะครับก็สามารถใช้คู่กับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำรุ่นซุปเปอร์บ็อกซ์นะครับโอ้โหซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมมากของ h a n d o r o นะครับราคาครบชุดนะครับในตู้ประกอบสำเร็จรูปเลยนะครับเพียงแค่ 11,900 บาทเท่านั้นเองนะครับและข่าวดีครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีปั๊มน้ำรุ่นใหญ่สำหรับคนที่มีปั๊มรุ่นใหญ่กินไฟเยอะมากจริงๆนะครับปั๊ม 5 แรงม้า 7.5 แรงม้า 11 แรงม้า 15 แรงม้า 20 แรงม้าก็มีนะครับก็นะครับต้องใช้คู่กับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำรุ่นใหญ่เป็น HD Inverter นะครับซึ่งจะมีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 10,000 บาทจนถึง 17,500 บาท ราคาไม่แพงเลยนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้ยังไม่รวมตู้ประกอบนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมครับทักหานะครับหรือว่าโทรหาทีมงานพี่ Mhee Solarcell ได้เลยครับ ทุกคนครับวันนี้พี่หมีจะมาแนะนำสูตรลัดที่ใช้ในการคำนวณค่าไฟให้กับปั๊มน้ำว่าวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรอยากจะรู้ว่าเรามีภาระค่าใช้จ่ายจะต้องจ่ายค่าไฟให้กับปั๊มน้ำวันละกี่บาทเดือนละกี่บาทปีละกี่บาทมีวิธีการคิดง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับทุกคนครับปั๊มน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปั๊ม1แรงม้าเนี่ยจะกินไฟเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ750 วัตต์นะครับถ้าวันนี้พี่น้องเกษตรกรต้องใช้ปั๊มน้ำตัวใหญ่ขนาด5แรงม้านะครับ ปั๊มก็จะกินไฟอยู่ที่เอา5แรงม้าตั้งนะครับคูณด้วย750 วัตต์จะกินไฟนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,750 วัตต์ต่อชั่วโมงเยอะมากนะครับและถ้าเราเปิดปั๊มน้ำวันละประมาณ6ชั่วโมงก็คูณด้วย6ชั่วโมงนะครับก็จะนะครับกินไฟอยู่ที่ 22,500 วัตต์เยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนการไฟฟ้านะครับ เวลาเขาขายไฟเนี่ยเขาจะขายไฟเป็นกิโล ดังนั้นนะครับ 22,500 วัตต์หารด้วย 1,000 นะครับ จะได้นะครับ กินไฟอยู่ที่วันละ 22.5 กิโลวัตต์นะครับ แล้วการไฟฟ้าขายไฟกิโลวัตต์ละเท่าไหร่นะครับ 1 กิโลวัตต์เขาขายอยู่ประมาณ 4 บาทกว่าบวก FT บวกแวกแล้วนะครับ เฉลี่ยประมาณ 5 บาทกลมๆแล้วกันนะครับ ก็เอานะครับวันละ 22.5 กิโลวัตต์ที่เราใช้ไฟไปคูณด้วย 5 บาทนะครับ วันหนึ่งพี่น้องเกษตรกรต้องจ่ายค่าไฟให้กับปั๊มน้ำ5แรงม้านะครับ โดยประมาณนะ 112.5 บาท เยอะจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดเดือนหนึ่งล่ะก็คูณด้วย 30 วัน เดือนหนึ่งเป็นภาระนะครับ ที่จะต้องจ่ายค่าไฟ 3,375 บาท แล้วถ้า 1 ปีคูณ 12 เดือนเข้าไป ปีหนึ่ง40,000 กับ 500 เห็นไหมครับ นี่คือภาระนะครับที่พี่น้องเกษตรกรต้องจ่ายทุกวันทุกเดือนทุกปีให้กับปั๊มน้ำเวลาไปใช้ทำการเกษตรนะครับ และถ้าวันนี้นะครับเราเปลี่ยนน้ำมาใช้นะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับ โดยการที่เราประหยัดเงินไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่นะ เอาปั๊มตัวเก่านะครับที่ใช้ในไร่ในสวนที่กินไฟเยอะๆแบบนี้แหละนะครับ เอามาใช้กับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำรวมกับแผงโซลาร์เซลล์วันนี้เราจะได้ใช้ไฟฟรีจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ และนี่ก็คือนะครับวิธีการประหยัดไฟจากการนำเอาเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ครับมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านวังสามนะครับอำเภอบางกระทุ่ม วันนี้เรามาดูปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 5 แรงใบ3นะครับ อันนี้ลงไปทั้งหมด 5 ท่อนครับ 20 เมตร ตัว อินเวอร์เตอร์จะเป็นตัว 5.5 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเรามาดูค่า ตอนนี้โวลต์แผงนะครับอยู่ที่ 730แอมป์อยู่ที่ 8.8 เดี๋ยวเราไปดูน้ำ นี้ลงไป 5 ท่อนนะครับ 20 เมตร น้ำเยอะๆอย่างนี้เลย
เอาละครับทุกคนครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาต้องจ่ายค่าไฟแพงๆแบบนี้ทุกวันทุกเดือนนะครับ เดี๋ยวนะครับสามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาหาทีมงานพี่ Mhee Solarcell ได้เลยนะครับจะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อปั๊มใหม่ครับเดี๋ยวสามารถใช้อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำรุ่นใหญ่นะครับกับปั๊มเก่าไฟบ้านของท่านได้เลยนะครับแล้วก็นะครับ QR code นะครับการ add ไลน์พี่หมีขึ้นมาให้แล้วนะครับสแกนด้วยมือถือนะครับกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ SIAEC Band นะไลน์พี่ Mhee Solarcell และใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมครับ 0809869999 นะครับ 0809869999 โชว์รูมพี่ Mhee Solarcell นะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรามาสะดวกมาง่ายมากครับมีบริการนะครับจัดส่งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีถึงบ้านทั่วประเทศเลยครับสะดวกมากเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับพี่หมีจะลงคลิปแบบนี้ทุกๆสัปดาห์แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ